สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ช่อง อาม่วยคนสีอีสานนะคะมื้อนี้จะมา เบิ่งดอกไม้ การปลูกดอกไม้เป็นจั่งใด มาชมกันเลยปลูก
อันนี้สิ
ทานตะวันนะคะ ทานตะวัน เนี่ยค่ะ ปลูกทานตะวัน อืมนี่นะคะ นี่ปลูกทานตะวัน ทานตะวัน อันนี้สร้อยทอง นี่ปลูกคัตเตอร์เบญจมาศ ฝั่งนู้นก็คือร้านกาแฟ เราจะพาไปชม ดอกดาวเรืองกันนะคะ ว่ายังไง อันนี้เพิ่งปลูก ต้นมันจะจิ๋ว เราอันนี้ใส่สายน้ำหยด เนี่ย อันนี้มันจะติดถนนใหญ่เอ้ยทางคลอง เนี่ย อันนี้คือดาวเรือง อันนี้ปลูกประมาณ สามพันกว่า เกือบจะสี่พัน นะคะ จะปลูกต่อเนื่องกันคือ ปลูกต่อเนื่องกันคือ ทานตะวันแล้วก็ ดาวเรือง มีล็อกโคกับ อาเทนา ที่ปลูก รอบนี้ อันนี้คือตัดไปให้ลูกค้าแล้วค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นคือข้าวโพด จันมณี เราจะพาไปชม ที่ ปลูกกำลังจะออกดอก ช่วงสงกรานต์ว่ามันจะ เป็นยังไง อันนี้คือข้าวโพดจันมณี นะคะ อันนี้เก็บเอง ถ้าใครอยากมาเก็บ เก็บได้นะคะ มา อันนี้จะพามาชมดาวเรือง ดาวเรือง อันนี้ชุดคือจะออกดอก นี่ค่ะ อันนี้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ออก อันนี้จะปลูกแค่นี้ก่อน นะคะ คลิปนี้จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ